ครับพี่น้องครับ
ผักเขียวสายเขียวมี
วันนี้พบกับครูอ้วนชวนกินนะครับผม
เขียวมันแพง
กับเมนูอะไรเนี่ย
ผักมันแพง
ยำมาม่า
เมนูอะไรเนี่ย เอาไหนบอกชื่อดิเซฟ
ยำมาม่า
ยำมาม่าค่ะ
ยำมาม่านะคะ
ยำมาม่าค่ะ
กับ
อันนี้
คุณครูเอกคนสวยเป็นคนทำ
อืม
แม่พรครับ แม่พรทำน้ำซุป เอ้ยเขาเอิ้นอย่างนะ
น้ำยำ
เราทำร่วมกัน
น้ำยำ อร่อย
เออเรา
ใช่
มาก
ทำร่วมกัน
ทำร่วมกัน
เอาเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เขาเรียกว่ายำยำสามัคคีเอ้ยยำสามัคคี
อันนี้ อันนี้เอาลอยเอา เอา อันนี้พี่อ้วน
แล้วนี่สิตาไข่
อันนี้เอาตักเออไม่ใช่ไหนเรียกว่าอะไร
เอาอันนั้นโรยหน้าค่ะ
โรยหน้า
อาจจะเละๆนิดนึงเพราะคนคนทำรู้เท่าไม่ถึงการ
โอเคพอแล้ว โอเคเอา
อ้าวเสียเสียพูดมาออกเรียกเขาเนี่ย
พี่เล็ก
ว่านมาครับ ตักรอแล้ว
เอา
พี่อ้วนมาแนะนำเมนูอาหารเที่ยงหน่อยดิ
ยังไม่ได้สั่งน้ำเลย
ว่าต้องกิน
เอาน้ำอะไรครับ
มันอ้วน
ช้อนส้อมส่งมา
กินน้ำมะพร้าวกัน
ใครยังพอก็มีเด้อบักนาวน้ำตาลนี่
ไหนพี่อ้วนทักทาย FC ครูอ้วนดิ
พากันสอนเบิดเลยว่ามีผู้ใดบ้าง
เดี๋ยวนะตูดตูดตูดโต๊ะให้มันตรงๆกันก่อนนะคะ มันหันหน้าเข้า
ตรงกันไม่ได้
มันหันหน้าเข้าผิดทางนะคะ
อ่ะ
อ่าวันนี้นะคะเรามาจะมาเสนอนะคะยำหม้อใหญ่นะคะ
ยำสามัคคี
มาชิมให้ดูหน่อย
ยำหม้อใหญ่นะคะยำสามัคคียำ all together นะ
เออ
ยำกระถินสามัคคีนะครับ
คะ เออนะคะ
เออยำ ดูน้ำตาลสิ
อาจปูอาจอาจจะเละหนึ่งเละนิดนึงนะคะ เพราะว่าเพื่อความปลอดภัยถูกหลักอนามัยนะคะ เราต้องลวกน้ำร้อนนะคะ
คนลวกน้ำร้อนรู้เท่าไม่ถึง
โอเค
ปกติปกติฉีกถุงแล้วก็กินเลยนะคะ
การ
สวบเลย แต่วันนี้เราลวกน้ำร้อนนะคะ เพราะว่าเรากินรวมกันนะคะ หน้ากากไม่ใส่ไม่เป็นไรนะคะ เพราะว่าเรากิน
เพราะว่าไปตรวจโควิดมาครบทุกคนแล้ว
ค่ะ แต่ตอนนี้เริ่ม
เป็นลบกันหมด
เริ่มเจ็บคอแล้วนะคะ
เออเป็นบวกกันหมด
เป็นเลือดบวกใช่ไหมคะ
เป็นเลือดบวกกันหมด
เริ่มเจ็บคอกันหมดแล้วนะคะ
เรายังไม่ได้ตรวจเลย
บ้าอะไร
อ่าส่วนผสมมีอะไรบ้างคะคุณตั๊ก
มี
มีมาม่า
เอาหมูยอมาม่า
นะคะมีหมูยอหมูสับนะคะ
หมูสับค่ะ หอมหัวใหญ่ค่ะ
เอาเลยครับ
แต่วันนี้เราไม่กินผักนะคะ
หอมหัวใหญ่
แล้วก็มี
เพราะว่าเราเคยกินมาแล้ว
ลูกชิ้นฮอทดอกค่ะ
เพื่ออะไรเนี่ย
มีผัก
แต่ว่าผักไม่มีนะคะเนื่องจากว่า
เพราะว่า
ผักแพง
ราคาสูงมากค่ะ
ผักแพง
กิโลละสามร้อยค่ะ
ใช่ค่ะ
เราก็เลยใส่แต่หัวหอม
เราก็เลยใส่แต่หอมใหญ่นะคะ ผักเราไปหากินตามบ้านบ้านใครบ้านเรานะคะ
เอาเลยครับ นี่สอน
อ่ะเชิญสวบค่ะ
หยิบเลยนะครับพี่เล็กเล็กเล็กหยิบไหมครับถ้วยนะ
เล็กๆอีก
หรือใครจะกินกับข้าวเหนียวก็ได้นะคะ
หรือว่าใครอยากจะชอบอะไรทำอะไรตักเองเลยนะคะ อันนี้ไม่รู้ว่าจะถูกใจไหม
ไม่ต้องกินข้าวเย็นนี้เลย
เอาค่ะ นี่ค่ะ
เอาดูดีเลยเลย
มันมัน balance นี่นี่อันนี้โรยค่ะ
ดูดีแม่
แม่มัน
ปวด
ตักอันนี้โรยน้ำหน่อยนะครับ
สีขาว มันนอน
ค่ะ
ลืมข้าว
ซิมปวดก่อนยี่ห้อนี้ไม่รู้หรือเปล่า
แสบมากอ๋อนี่
อร่อยอยู่นะ ที่ว่ามันแถมน้ำจิ้มซีฟู้ดหรือเปล่า
มาตักดีมากเลย
เออ
ไม่ตั้งว่าเอาหน่อยๆนะครับ
อยู่ร้านปากซอยบ้านแกน่ะ ตลาดน้อย
แล้วใครเขาให้เอามากินเขาไม่กินแบบแบบซาซิมิ
อิ่ม
แล้ว
กินเลยครับนี่ซ้อน
ดูลูกศรชี้ไป
ใคร ใครไปซื้อ
กูไปซื้อ
แล้วใครเอาไปลวก นี่นะครับ คนเอาไปลวกนะครับ
พี่ไม่ได้ลวกแต่หมูยอมาค่ะเพราะว่าพี่เป็นหมูครับ
แล้วแม่แม่เอาไปลวกทำไมล่ะ
ออกสื่อกันแม่ไอ
แม่
เรียกก่อนนะคะ
แม่เอาไปลวกทำไมล่ะโธ่
ก็อายแม่แม่ไม่กล้าออกสื่อแม่เลยอายพวก
เรากันยังดีเด้อเราบ่ให้คนเด้อเราให้ตากใส่เด้อ
คนอย่างแล้วคนจนแหลกเหมือนแล้ว
รู้อะไรไหมพอจะยำอุตส่าห์นัดกับแม่เอ๋ใช่ไหมไอ้นี่มาเทบึ้มเลย
ว่า
จิ๋วชิมแล้วอร่อยไหม
ใหญ่สอนก็ข้อกันนี่นี่
อร่อยไหม ไหนชิมก่อนแล้วก็บอกรสชาติดิ
นี่ใส่จานกินด้วยกัน นี่ไงใส่กินด้วยกัน
เออถามความรู้สึก
อร่อย
ใส่เป็นถาด
แสบไหมแสบไหมลูก
เล็กครับ
ได้
พี่เล็กอร่อย ไหมครับ
อร่อยค่ะ
อร่อยครับ
ไก่กับน้ำยำ
ไอ้ตั้งเจ้ากินนี่
เอา
ไหนของเล็กอ่ะ นี่เหรอ
นี่ไง นี่ไง เขาเรียกว่ายำสามัคคี
เอาอันนี้ อันไหนของเล็ก
นี่ครับ
อันไหนก็ตักเอาลูก
อันนี้นะของเล็กนะโอเคอุ้ยมันทำไมน้ำเยอะแท้
เอามาอีกครับ เอาอะไรครับ
อ่ะ
เอาอันนี้ก็เอา
กินกินให้มันอิ่มไปเลย
ใครไม่เปรี้ยวรอมะนาวด้วย
โอเค
จัดไป
เอา say goodbye หน่อยพี่ว่าน
เอาต้องกิน
นี่ค่ะสี่สิบใบ
อันเดี๋ยวถอยไปกันเยอะ โอเค แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ